สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอๆผมนะครับบ่าวนุอิสานพาทัวร์นะครับ วันนี้สิพาพี่น้องนะครับไปเอาต่อนะครับ
ไม่เป็นเนี่ย
มื้อนี้คาดว่าน่าจะใช้ไฟนะครับเผาเอาเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ
ไม่เป็นได้เลย อันนี้รับดังอยู่ ได้บ่
อาจจะขึ้นบ่ฮอดนะครับขึ้นยาก ก็จะใช้ไฟเผาเอานะครับ
นี่แหละนั่นสมมติก่อน
อย่าด่ามากันนะครับพี่น้องหาอยู่หากินนะครับ
อะไรได้สองอัน
นี่ครับอุปกรณ์
อืม
เบิ่งไว้
เอาเดี๋ยว
เฮ็ดจังซี่นะครับเขาก็เอาไปจุ่มน้ำมันนะครับบัดนี้แล้วก็ไปใส่ไม้ไปเผานะครับหมองข้างหมองข้างหมองหูมันออกนะครับ
เอามาไหมตัวลวดมา
อืมไผเป็นผู้โตมาเตอร์อะไร
เดี๋ยวไปฮอดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายมึงอีกที่นะครับ
อ่า
เอาเดินทาง เซียนเดียบนะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะพี่น้องห้องกะทิมัดนะครับ ใส่ไปไปนะครับแล้วก็ไปจุดไฟนะครับหมองข้างมันออกนะครับ
เอาใช้สองก้อนเลยว่าก้อนเดียว
อย่าด่ามานะครับพี่น้องคลิปนี้
ฮะ
ขอลองๆครับว่าอย่าด่ามานะครับเป็นวิธีอีสานนะครับหาอยู่หากินนะครับ
ไว้จะซัวเนาะนี่เนาะ
หู้ไหม
มันมีสองหูอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องว่ามันจะใส่
หูอยู่ทางพี่แหละ
นี่นะครับห้างต่อนะครับ เป็นเรื่องเตรียมอุปกรณ์นะครับช่วงนี้ กำลังนะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับ น้องครับ
ค่อยๆที่
ที่น้ำมันใส่จริงๆนะ
ที่มันอุ่มมาครับเลย
ทุกบ่เอาแต่มา โอ้ยกูละงึดครับ
เมียแต่มันตกออกมันมาดีวะ
หน่วยเจ้าตัวหมัด
บ่ได้มัดเลย
โอ้ยอันนี้มันบ่ตกรุ่นนี่
มักขนาดเลย
กำลังสีเริ่มนะครับช่วงนี้ ขออนุญาตดับไฟด้วยครับวันนี้
ตอนว่าขึ้นไปกูไหม
จับไป
เนี่ยมันคือตรงคนเราเถอะวะ
เริ่มนะครับเชียนนัดนะครับ
นี่ก็บ่สู้กัน
เจ็บสี่หลายนะครับ
อ๋อล้นหมดรถ ติดไฟมึง พุทโธพุทโธพุทโธ
มันเป็นหยัง
ต่อไปก็จะขึ้นไปเอานะครับ วันนี้
พูดดอกเรื่องตายจริงหัว
ไปไหม
ไฟหมอกันไหม
เอ้า
บักท้ายคลิป
หน่วยกาตายแล้วครับ
บักท้ายคลิปมึงจะว่าลิงกำลังขึ้นต้นไม้ มึงห้ามว่ากูอยู่สูงเนี่ย
ไปแล้วครับพ่อกับลูกครับ
ฟาดอยู่สูงเหรอ
เกือบบนหวาดเนาะ
โอ้เกือบถอนตรงไหน ไปด้วยเกิดเนาะ
พ่อกับลูกนะครับกำลังขึ้นไปเอานะครับ
จอจอจอเด็บหาแล้วจอนี่นี่นี่ เอาจอเส้นลวดอันนี้ไหม
มาแล้วนะครับ
ว่ายังไง
เดี๋ยวเจ้าไปหันละ ถือไปก่อน
<laughs> ถือไปกวาดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาก็จะใส่เสือกนะครับย้อนลงมานะครับ
บ่แม่นมันขึ้นมานี่ได้บ่นี่
บ่ได้ลงบ่ย้อนบ่ ครับกำลังย้อนลงมานะครับช่วงนี้ เส้นเดียบนะครับกำลังสิไปหับเอานะครับพี่น้อง น้ำไม่ใช่น้ำ กดน้ำ
ถึงไป
กดน้ำไหมโยนนะครับ
กูขึ้นจมลงน้ำพอดีงานหรอก
เอาเดี๋ยวกดน้ำไหม เอา ครับ นี่ครับพี่น้องผลงานนะครับ ที่นัดกับสีเกียร์นะครับวันนี้
นี่ซ้ำนี่มีเต็มอยู่นี่
มันมีเบิ่นละ
มีดด้วยสิ
ตอนจริงไว้อยู่หน้ารถไว้
ครับ
เข้าไปกินก้อนเลยจะมาคุณ ซุ่มเที่ยงเขาเอาเขาบ่ได้นี่ได้เลย
ยังเวียนพุ่นเหรอ
เขาเอาอันนี้ได้เลยพ่อค้าเขาย่างกันไปเอาแบบบ่ได้ใส่ไฟเลย
เขาบ่ใส่ไฟเด้
ย่าง
พวกนั้นบ่ใส่ไฟใส่ชุดเลยพี่
ได้ชุดออกบ่ได้ดอกใกล้คนไป
เอาได้ แต่ผู้อยู่อยู่ยาก <laughs> มีอยู่สี่หาสั้นนะครับ
จับดีเลยวะ
แต่มีลูกมีลูกอยู่สี่สั้น สั้นแรกครับ
ใส่ซ้ำไหม
นี่ครับ นี่คือสั้นแรกนะครับ
เอาบันไดไปไว้มันก็ไม่น่ะ ยังไง
สั้นแรกนะครับอันนี้คือ สั้นที่สองนะครับแบบนี้ สั้นที่สองนะครับนี่
มันมีอะไรมีสามสัตว์
สี่สั้นนะครับแต่สั้นสี่บลูสีมีแมวนั่นแมวมันยังอยู่ในตัวหนึ่งกัน
นี่เดี๋ยวให้จัด
นะครับ สั้นที่สองนะครับ เต็มนะครับ
เยี่ยมไปเด้อ หน่วยย่างมันจบกูถึงแม่
มันหลายอยู่นี่นะ
นี่
สามตัน
สั้นที่สามกำลังตัดนะครับ ที่นั่นคือหนึ่งสั้น
บอกเนาะ
<laughs> เกี่ยวของสามตันนี่เงินมืออ่ะโอ้ย
โลหะบาทไหม
โลหะบาทเนาะเงินหมื่นหาผมเด้อ
อันนี้เป็นสั้นที่สามนะครับ อีกสั้นหนึ่งน่าจะบ่มีนะครับ
มีอยู่
มีอยู่ แต่แต่สิบหลายอีกสั้นหนึ่ง
บ่มี
บ่มีเลยเด้สั้นนั้นนะ
เกี่ยวเกี่ยวไปบ่ครับโย เขาเพิ่งงามอยู่ ปีนี้
เดี๋ยวใส่ซ้ำได้ไหมมันติด
เอามาแม่ เราท่ามาบ่นี่
ไม่เห็นตัวนี้
มันหลายอยู่นี่นะ
มาหอดบ้านนะพี่น้องแกตัวครับ
ปิดไฟปั๊บ
แกเอาลูกมันนะ
ไอ้จักแล้ว
ก้อยดิบเป็นยังไงบ่
แกแก
เออก้อยดิบกะดิบก็ไปบ่ไร
พี่น้องแกซอยกันนะครับบัดนี้ นะครับเข้าที่แกนี่
เบิ้งเบิ้งตัวมันเบิ้งตัวใส่แม่มัน
แกปากมันออกครับนี่
นี่เด้แม่นอ่อนกินไหม
นั่น
ตัวอ่อนครับนี่ เชฟเด็บแกปากมันออกก่อนสั้นลงเชฟเดียว
มันไม่ปลาสิ
นี่เด้
ได้แล้ว
นะครับวิธีการแกะน้องเขาแกะปากมันออกนะครับนี่
เพาะลง
แกะปากไว้เขาก็จะไปเคาะนะเคาะลงในซ้ำนี่เบิ่งสิเคาะให้เบิ่งบ่ดิ เอาพ่อใหญ่เคาะเบิ่งไงเนี่ย เบิ่งนะครับ นี่ครับค่อยๆเคาะลงนะครับไม่ได้คูลงนะครับ
อย่าสลัดที่ไอ้เพาะเอา ดูกระตกปอกตกปอกลงกันนะ
เบิ่งนะพี่น้องวันนี้นี่นะพ่อแกะ ปากมันออกนะครับ วันนี้ก็สิสั้นมาลงนะครับ ได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง แพงอยู่นะครับตัวนี้มันขาย
โอ้โลละแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ย
สั้นลงนะครับเส้นเดียวที่สั้นลงนะครับ คือฝนตกลิ้นนี่พี่น้อง
โลละสิบ
เอาคือบ่ตก